จะกลับมา
ไอ้เปียวกุหลาบดำน้องโอ๋
กุหลาบดำครับ
กุหลาบดำกุหลาบดำน้องโอ๋
น้องโอ๋ครับ
น้องโอ๋ กุหลาบดำน้องโอ๋
กุหลาบดำครับ
กุหลาบดำเฮ้ยไอ้กีฬากุหลาบดำ กุหลาบดำน้องโอ๋
โอ้ คุยยากนะ
คิดว่าไงกุหลาบดำน้องโอ๋
ตัวยากกุหลาบดำ
น้องไหน
ชอบน้องโอดีกว่าแต่
สวัสดีครับวันนี้ผมช่อง ABBAS Channel นะครับผมแล้ววันนี้เราจะมาวิเคราะห์ของคู่ระหว่าง กุหลาบดำและน้องโอ๋นะครับผมก่อนที่จะเริ่มคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่อง ABBAS Channel ด้วยนะครับผม บอกก่อนเลยครับว่าคู่นี้เป็นอะไรที่แบบหนักทั้งคู่นะครับผม ฉายาซ้ายอุกกาบาตนะครับผมกับน้องโอ๋ฮาม่ามวยไทยนะครับผม บอกเลยว่าคู่นี้แบบ ดูเดือดอีกคู่หนึ่งสำหรับผมจะชอบใครนั้นผมก็ค่อนข้างจะดูยากนะเดี๋ยวเราลองดูประวัติ กุหลาบดำก่อนนะผมว่าไฟต์ก่อนหน้านี้เจอใครมาบ้าง กุหลาบดำนะครับผม แพ้น็อกเมืองไทยนะผมแพ้น็อกเมืองไทยและชนะ อินยาบุซาเอฟนะครับผมแล้วก็ ไม่มีผลตัดสินกับราฟี่นะผมที่ว่านิ้วจิ้มตานะผมแล้วก็ชนะไทสันเทนิสันนะครับผมชนะฟาริยาชนะจูบิโอโลโบนะครับผมซึ่ง ฟอร์มการหลังของกุหลาบดำ4ไฟต์เนี่ยคือ5ไฟต์เนี่ยคือชนะ4แพ้1คือแพ้เมืองไทยแล้ววันที่แพ้เมืองไทยค่อนข้างสนุกเหมือนกันนะครับผมณวันนั้นนะส่วนน้องโอนะครับผม ชนะน็อกรถเหล็กนะครับผมพีเกแสนชัยยก3นะครับผมชนะฟิลิเป้โลโบนะครับผมน็อกยก3นะครับผมแล้วก็ชนะเลียมเฮดิสันยก1ที่เตะขาพับเลยนะครับผม ชนะ อาวาดี้นะครับผม ชนะอาวาดี้ชนะน็อกยก3นะครับผมชิงแชมป์แล้วก็แพ้โจนาธานแฮกเกอร์ตี้แพ้น็อกยก1แล้วก็แพ้นิโคเคลิโอนะครับผมยก2นะครับผมซึ่งคู่นี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า ต้นๆใครได้นับก่อนก็ค่อนข้างได้เปรียบถ้าพูดถึงว่ากุหลาบดำเนี่ย เวลาเขาจะเจอพวกมวยเก่งๆเขาค่อนข้างแบบว่า ไม่ค่อยชนะเหมือนแบบจะผ่านจะพอเวลาเขาให้แบบ จะให้เจอมวยเก่งๆไม่ค่อยผ่านผมยกตัวอย่างเช่นไฟที่ว่าเจอกับเสมาเพชรก็โดนต่อยหลับอะไรอย่างเงี้ย คือมันเลยไม่พอต้องเจอถึงเวลาต้องขึ้นชั้นแล้วกุหลาบดำส่วนใหญ่จะทำไม่ได้และเขาคุณชาตรีก็บอกอยู่ว่าถ้ากุหลาบดำชนะไฟนี้เขาจะได้สัญญากลับไปวันใหญ่ก็ค่อนข้างกดดันกับกุหลาบดำส่วนน้องโอเนี่ยก็กดดันไม่แพ้กันเพราะเขาแพ้น็อกมาถึง2ไฟแล้วก็เสียแชมป์ไปอีกแล้วมาเจอเด็กรุ่นน้องเนี่ยครับผมบอกเลยว่าน้องมันก็สดขึ้นมาเหมือนกันถ้าแพ้อีกก็ ค่อนข้างแย่เลยนะครับผมสำหรับน้องโอผมว่าคู่นี้เหรอ น้องผมก็มีสิทธิชนะได้เหมือนกันนะถ้า ถ้าพูดตามในความคิดของผมนะคือกุหลาบดำอ่ะ คงไม่มีความทนทานเท่ากับนิโคเทริโอวันนั้นนิโคก็เกือบโดนน็อกเลยนะ แต่ พอหมดยกแรกก่อนพอมายกสองมานิโคแบบ มันได้พักมันก็ได้ฟื้นขึ้นมาหน่อย ก็มากดน้องโอ๋หลับเลย ซึ่งน้องโอ๋จะเจอกุหลาบดำเนี่ย อยู่ที่ว่าถ้าไม่ระวังตัวแล้วพลาดโดนนับก่อนเนี่ย ถ้าโดนนับก่อนสติอะไรเรี่ยวแรงมันก็หายไปเยอะมันเมาด้วย ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความคิดเห็นของ เด็กในค่ายมวยลูกสวนนั้นมีความคิดเห็นว่าอย่างไรทั้งชาวไทยและต่างชาตินะครับ น้องโอ๋
น้องโอครับ
เฮ้ยพี่แบงค์กุหลาบดำน้องโอ๋
น้องโอดีกว่า
น้องโอ๋
ราชันจะกลับมา
ไอ้ฟิลกุหลาบดำน้องโอ๋
กุหลาบดำครับ
กุหลาบดำกุหลาบดำน้องโอ๋
น้องโอครับ
น้องโอ๋ กุหลาบดำน้องโอ๋
กุหลาบดำครับ
กุหลาบดำเฮ้ยไอชิล่าครับกุหลาบดำ กุหลาบดำน้องโอ๋
โอ้ คุยยากนะ
คิดว่าไงกุหลาบดำน้องโอ๋
ตอนนี้อะกุหลาบดำ
ชอบใคร
ชอบน้องโอดีกว่าแต่ ครั้งนี้อะคิดกุหลาบดำจะชนะตอนนี้ก็น้องโอก็ไม่ค่อยโดนนักได้อะใช่ไหม
คิดว่ากุหลาบดำ หลังๆไอ้นี่ไม่ดีใช่ไหม
ใช่ก็โดนนักสองครั้งแล้วก็น่าสงสารอ่ะ
อ๋อคิดว่า
คิดว่ากุหลาบดำจะชนะแต่ชอบน้องโอดีกว่านะ
กุหลาบดำ โอเค นี่จากกุหลาบดำน้องโอ๋แอนน้องโอ๋
กุหลาบดำ very good.
กุหลาบดำน้องโอ๋ win
Win. กุหลาบดำ win.
กุหลาบดำ win น้อง โอ๋
Yeah, win. Yeah.
กุหลาบดำ
กุหลาบดำครับ
เฮ้ยจะได้กุหลาบดำอีกแล้วครับไฟน้องโอ๋
อ๋อ
ชอบใคร
ผมชอบน้องโก
ชอบน้องโอ๋
ใช่ อันนี้น้องโกมีสองเพน็อก เพราะว่า
อันที่สามไม่แพ้แล้ว
วันนี้ตอนนี้ชนะแน่นอนชนะ100%
ชอบใคร
น้องโอ
ฮะ
น้องโอ
น้องโอ๋อะโอเคโอเครู้เรื่อง และทุกคนล่ะชอบใครนะผมลองคอมเมนต์มาหน่อยผมว่าชอบใครเชียร์ใครนะผมระหว่างกุหลาบดำกับน้องโอ๋ก่อนจบนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และเป็นกำลังใจช่องABBAS Channel ด้วยนะครับและเจอกันสวัสดีครับ